สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าที่ หน้าองค์ปู่นะครับเขา ทำอะไรกันนะครับ ก่อนรำนะครับนะครับ
ก่อนที่คุยกัน
นี่ครับ
จำได้แล้วที่ผมใส่เสื้อสืบเพื่อนน่ะ ใช่แล้ว
แตน
โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
นี่นะครับผมนี่โอ้มี
เนี่ยจะมีแต่พลังร้อนที่ผมเห็นหมดเลยแตนเหมือนกัน
อ๋อ
สระแอต่อเต่านอนหนูเนี่ยพลังจะน้ำ
จำได้แล้วจำได้แล้ว
แตนเนี่ยจะเป็นพลัง10 1 0เนี่ย1ก็คือเป็นพลังสติปัญญาสูงและจะอยู่ในดาวอาทิตย์นั่นคือแม่เนี่ยจะเป็นคนที่
เลยนะคะ
คือพลังเนี่ยเป็นพลังของความมีนักเลงถ้าเป็นผู้ชายขาข้างอยู่ในคุก แล้วร้อนหมดเลยมีแต่คนร้อนให้ผมเห็นไม่มีใครเย็นให้ผมเห็นเลยตอนนี้
อันนี้ล่ะจันหอมล่ะจันหอมล่ะดูไม่ทันสักทีอะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ
ฮันนี่ฮันนี่
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ไม่ทันเลยดูค่ะ
โอ้ ไม่กลับ ไม่ใช่วันนี้เขารอผมอยู่เต็มหมดนุ่นอยู่มุกดาหาร
แล้ว จันหอมทำไมไม่ดูจันหอมสักทีนะนี่ไม่ทัน
ก็ยังไม่ได้หอมจัน
นะครับผม
เดี๋ยวผมไปดูให้
อย่ามาได้หอมจัน
เอาจริงๆผมเดี๋ยวผมดูดวงเนี่ยก่อนที่ผมจะเนี่ยเมื่อ
แล้วต้นนะ
ตอนคืนที่ผมไปเนี่ยผมผ่านหาลุงพลพอดี
ทีนะคะ
ผมไม่เคยรู้เห็นลุงพลเลยนะ แล้วเสร็จปั๊บผมหลงทางมาที่นี่นะเมื่อ3 วันที่แล้วนี่เพราะผมไปวัดสำนักอะไรพี่น้อง เร็ว ชัยบุรีนครนั่น แฟนผมเป็นตำรวจเหมือนกันนะครับ
ชอบแต่เลข13 นี่แหละค่ะ
แล้วเสร็ จปั๊บผมมาจอดอยู่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าลุงพลด้วยนะ
โอ้
แล้วผมไม่เห็นองค์ปู่ด้วยนะผมไม่เห็นหรอก ผมไม่เห็นมันมืดไง ลุงพลออกมามาถามว่าผมไปไหนกัน
อยากไปใกล้ๆเลยไหม
ผมก็ไปถามว่าเจ๊ที่ตำหนักของชัยบุรีอะไรนะ
มันเป็นอย่างนั้น
บุรานครอะไรเนี่ย
คนอื่น
เพราะว่าตำรวจเนี่ย
ถึงเวลาลำแล้วขอบคุณ
นี่ครับผม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจะช่วงเดี๋ยวค่อยขอเบอร์ขออะไรกันเนาะ
ครับผม ได้แล้วเดี๋ยว
พอนี้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
นี่จันหอม Channel เด้
ต้นฮัก
เดี๋ยวค่อยดูโอ้
อค่ะ
เดี๋ยวต้นฮักด้วยนะครับต้นด้วยนะ
สาธุสาธุ ฮะ
ต้นด้วย
ต้นนี่ต้นมีพลังดีต้นนี่พลังพวกนี้คือพลังมันร้อนหมดอะทำไงต้นพลังต้องมันระมัดระวังนี่ไม่ได้ว่านะต้นเนี่ยเหมือนกันเดี๋ยวสาระต้นเหมือนกันสาระต้นที่อยู่ด้วยร้อนหมดแต่เขามีสติปัญญาต้นคือ10เหมือนแตนเหมือนกันต้นกับแตนเป็นคนที่ไม่ยอมไม่อะไรกัน ถ้าผัวเมียก็พอๆกันสองคนเนี่ย
อันนี้นานๆ
สงสัยไม่ไหวเลยนี่เนาะ
เดี๋
ดูใหม่ดูใหม่ไม่เอา
ยวจะเพิ่งมันมีแต่ร้อนๆนะทำไงยังไม่เย็นนะผมเห็น
เอาต้องให้ดูใหม่ต้องให้ดูใหม่
ฮะ ชื่อเล่นชื่ออะไร เอายังไงล่ะผมจะไม่รู้ได้ไง
จำได้ไหมที่ว่าเราไปถ่ายรูปแล้วใส่
ไม่เป็นแค่นั้นเดี๋ยวไอ้ช่องในต่างหากไอ้ช่องผมมีช่องเต็มหมดเลยนะ
ใส่เสื้อ
นั่นสะกดยังไง
ตำรวจเพื่อนน่ะเด้
มีทหารการันไหม
จำได้ไหม
เนี่ยคนนี้เย็นได้นะพลังนั้นเนี่ยจะเป็นพลังคุณธรรมรักครอบครัวเป็นคนที่ชอบความสุจริตยุติธรรมเรานั่นอะไรที่ทุจริตไม่ชอบพลังนั้นเป็นอย่างนั้น มันต่างกับพลังแตนพลังต้น
12เตรียมตัวรำ
เชิญครับรำก่อน
นี่ครับผมนะเดี๋ยว
ไปเอาของหมด
ไอเงี้ยที่ไปถ่ายรูปเกษียณตอนนั้นน่ะ
ช้าๆถ่ายรูปใครนะ
อ้าว
อ๋อ
นี่นะครับ
เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
นี่นะครับก็ทักทายกันนะครับ
โอ้จำผมได้ไหม
เอาจำได้ตั้งแต่นู่นแล้ว
นี่ครับทักทายกันนะครับ
ปีนี้มี 12คนเกษียณ ก็ไปมาแล้ว
เหรอครับ โอ้ยเป็นมูกันเบิดเลย
นี่ไงที่ใส่เสื้อของพี่วันนั้นน่ะใส่เสื้อสืบนั่น
โอ้
โอ้ย
ยเจ้าขึ้นมาพ่อขนาดนั้นเนี่ย
นี่ครับผม ก็
เนาะ
โอ้
สายบุญหมดแล้วอันนี้ผมจะแวะผมหลงทางนี่ผมไปพูดเลยวนมาอีกไปเอานั่นไป
เอาเข้าที่ลำครับ
นะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับก่อนรำนะครับนี่คือ
ไม่เดี๋ยวเราไปฝากลุงพลที่บ้านเลย ต้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวพี่เลิศเดี๋ยวค่อยขอเบอร์เนาะ
ครับผม
ได้ไหม
ได้
พี่อยู่สืบอำนาจเจริญนะครับอันนี้ก็น้องเป็นสืบเหมือนกันแต่อยู่การเงินแฟนก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
ครับผมแต่ผมไออีกวันอังคารเดี๋ยวผมจะกลับกรุงเทพแล้วไง
อยู่ช่องไหน
ต้นฮักกกอก
บื้อ พี่เลิศนี่จะออกเลยไอ้นี่จะไปรายการศึกบรรดลเพลงนะนี่ดวงเพลงชิงทุนนี่
อืม
เพื่อไม่เกรงใจร้องเพลงให้ฟังเลย
เดี๋ยวเข้าไปในช่องก็ได้นะครับ
เดี๋ยว ฮ่าเดี๋ยวขอเบอร์กันเนาะ
ครับผม
น้องเอาโทรศัพท์เมียเอาน้ำมาเร็ว
ครับผม
น้องไปเอามาฝั่งพลเลยเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ก็ปลาร้าทั้งหมดนั่นแหละอย่างละ5มันเหลืออยู่แค่นั้น
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ